รับเครื่องดื่มไหมสุดสวย
อ่า ได้ค่ะ
จะเอาเป็นเบียร์หรือจะเอาเป็นเหล้าดีล่ะ
เก็บหาเครื่องดื่มก่อนปุ๊มา
สำหรับ story ภายใน EP นี้เนี่ยผมถูกเรียกตัวมาพัวพันอีกแล้วครับคนในแก๊งเราจะมีปัญหากับนายอำเภอคนใหม่และเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามชมกันครับวันนี้มีเรื่องอีกแล้วครับท่านพี่เล็กผมบอกว่ามีเรื่องรบกวนให้ช่วยหน่อยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านพี่ผมโดนนายอำเภอตบกระบาลมาฮะและต้องการที่จะเอาคืนผมก็เลยต้องเข้ามาช่วย
สวัสดีสหายข้าพาหลานรักมาน่ะเอนทานอสอยู่หรือเปล่า
โอ้สวัสดีท่านรับเครื่องดื่มอะไรดีนะวันนี้นะ
อืม เจ้าเห็นหรือเปล่าเดวิดเจ้าควรเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวนี้เพื่อให้มันกลมกลืนน่ะ
พอจะแนะนำร้าน ให้ข้าได้ไหมล่ะว่าร้านอยู่แถวไหน
ท่านพาไปได้หรือเปล่ามาโมโล
ได้แล้วฉันพาไปเอง
เดวิดเจ้าใส่ชุดกั๊กที่เป็นออกฟ้าฟ้าหรือน้ำเงินนะจะได้รู้ว่าเป็นทีมของพวกเรานะ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับรู้แค่ว่าผมต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กลมกลืนกับเพื่อนๆก่อนซึ่งดูจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยเราจะต้องแต่งตัวเป็นเด็กเสิร์ฟผมมาถึงร้านเสื้อผ้า
เสื้อเชิ้ตสีขาวกั๊กสีฟ้าแบบนั้นเนี่ยแล้วก็
เสื้อเชิ้ตสีขาวเสื้อเชิ้ตสีขาวอันไหนวะเนี่ย ข้าขอดูอ้าว แม่งไปไวยังวะผมเลยจะถามได้ว่าตัวไหนครับเพราะกลัวไม่เหมือนทีนี้ก็ต้องนั่งงมเองครับงมไปงมมาก็เจอตัวที่ขายอยู่อ๋ออันนี้แหละผมว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นประมาณนี้นะเสื้อคอวีสีฟ้าอ่อนแล้วกันเสื้อใส่ข้างในถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นสีขาวฮะผมก็หาสักพักดูว่าอันไหนที่มันจะใกล้เคียงที่สุด สีขาวนี่โอเคน่าจะตัวนี้นะกางเกงดำแต่ก่อนอื่นผมต้องถอดหน้ากากก่อนตอนนี้ผมกลายเป็นบ่อยยังกลายเป็นบ่อยยังหรือกางเกงก่อนกางเกงแบบดำๆหน่อยเฮ้ยทำไมมันใส่หน้ากากให้กูอีกแล้ววะกางเกงผมเปลี่ยนเป็นสีดำครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนต้องทำตัวให้กลมกลืนนะ นี่ไงเจอแล้วรีมูฟก่อนโอเค ทีนี้ก็โล่งแล้ววันนี้มีงานต้อนรับในอำเภอคนใหม่นะครับงานเลี้ยงเราต้องมาทำงานก่อนผมกลับมาร้านไม่เจอใครอยู่ในร้านเลยครับก็เลยตะเวนขับหาอยู่แถวนั้นว่าเพื่อนๆเราไปไหนจนมาเจอ
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วท่าน
วิ่งหารอบเมืองเลย
อ่า
กว่าจะหาเจอ
เจ้าหลงทางเหรอเดวิดเดวิดสลักกระเป๋าอะไรน่ะ
ใช่แล้วนะ สลักค่า142นะโอ้กว่าข้าไม่คุ้นชินเมืองนี้เลยนะเมืองมันกว้างซะเหลือเกิน
อืม นี่แหละเมืองหลวงน่ะ ท่านได้ของหรือเปล่านะอย่ากดใช้นะอย่าเพิ่งจุดตอนนี้นะ
แล้วเรามาคุยกันที่นี่จะไม่มีใครเห็นหรอท่านพี่เราไปหาที่หลบหน่อยไหม
มาทางนี้น่ะ
ข้าว่ามันโจ่งแจ้งเกินไปนะ
ทุกคนเดินมาทางนี้นะ สหายท่านนี้ชื่อว่าฮาวิเสื้อสีดำเป็นสหายข้าเองนะ
ข้าฮาวี
ส่วน
ฮาวี่
หลานข้าชื่อเดวิดนะเดวิดคอลฟิลนะ
คลอโรฟิลเหรอ
ใช่แล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักท่านเดวิด
แล้วก็ ท่านนี้สหายข้า
บาโบโล
ชื่อมาบโลนะ
บาโบโล
เรื่องการลักพาตัว ยกให้เขาเลยนะ
และนี่ก็คือมาโบโลคู่หูที่จะร่วมทำภารกิจกับเราในวันนี้ มันโบโลเหรอ
มาโบโลนะ
อ๋อมาโบโล
ส่วนสหายท่านนี้ชื่อว่าเอนโทนอสพ่อหนุ่มรูปงามนะ
คู่หูคนที่สองเอนทานอสพ่อหนุ่มรูปงามความสามารถไม่ระบุ
สิ่งที่เราต้องเตรียมนะเจ้าฟังดีๆนะเจ้าจะเข้าไปที่งานโดยทำมือเป็นรูป F6 แล้วกดคำว่า bartender
บาร์เทนเดอร์นะ
เอนโทนอสทำถูกต้องแล้วเดินออกไปด้านหลังข้าได้เลย เดวิดทำได้หรือเปล่าถูกต้องแล้ว ถ้าเอามือลงก็ทำมือเป็นรูปตัว G นะ หลังจากสิ้นสุดพลุแล้วทุกคน ปาระเบิดควันหรือสโมกเนี่ยไปที่กลุ่มคนที่เยอะที่สุดนะสร้างความวุ่นวายแล้วข้าจะจับตัวชายที่ชื่อว่ายองยองเขาเป็นนายอำเภอน่ะเขาเป็นสหายเก่าข้าเองนะ
ฮาวิเดี๋ยวชี้เป้าหมายให้เราด้วยฮาวิ
ได้เลย มาโบโลเห็นเป้าหมายใช่หรือเปล่า
ฉันไม่เจอยองยองสักพักเลย
งั้นท่านก็ ทำเป็นคนที่เหมือนกับคนในงานทั่วไปแล้วกลมกลืนท่านเข้าใจหรือเปล่าสิ้นสุดเสียงพลุท่านก็ง้างได้เลยนะกระจายไปแต่ละมุมอย่าไปกองกันและจุดที่เราจะนัดพบกันที่นี่นะท่านมาถึงนี้สิ เดวิดเจ้ารู้งานหรือเปล่านะ
ข้าพอจะเข้าใจเนื้องานอยู่เป้าหมายเราคือ นายอำเภอยองยอง
ใช่แล้วนะ จุดที่เราจะนัดเจอกันเนี่ยเราจะไปกันที่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวข้าจะพาไปเราต้องแยกกันนะหลังจากเกิดเรื่องนะ
แล้วงานมันเริ่มกี่โมงล่ะท่านพี่
ข้าว่ามันก็จวนแล้วนะ
แล้วแบบนี้มันจะมีใครสงสัยพวกเราไหม
ถ้าท่านแต่งตัวแบบนี้แล้วถือแก้วไวน์แบบนั้นน่าจะไม่มีใครสงสัยนะ แล้วเดี๋ยวข้าจะหลบหลังกำแพงเพื่อเข้าไปซ่อนตัวนะจำให้ดีนะสัญญาณของเราก็คือโยนไปหลังที่เสียงพลุดับลง
ฟังจากแผนการและก็ภารกิจผมว่านี่เป็นงานที่ลำบากพอสมควรเพราะผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
ข้าไม่อยากให้ใครตายหรือบาดเจ็บนะ ข้าต้องการจับเป็นนะท่านโยนเสร็จท่านก็หนีแล้วมาเจอกันที่จุดนัดพบนะขึ้นม้าระยะทางมันไกลนิดนึงนะขึ้นม้ามา
ข้ามีคำถามนะท่านพี่แล้วจะเป็นคนจับตัวไอ้นายอำเภอยองยองล่ะ เอา
เดี๋ยวฉันจับเองเดี๋ยวฉันจับเอง
ถ้าหากข้าทำผิดพลาดท่านก็มัมโบโลจับได้เลยนะเดี๋ยวข้าจะเข้าไปแอบไปด้านหลังกำแพงเพื่อจับตัวมันนะ
ทีนี้เราก็พอเข้าใจแผนการพอสมควรแล้วท่านพี่ก็พาไปดูจุดนัดพบที่เราจะต้องมาเจอกันหลังจากที่เราจับตัวประกัน เฮ้ยท่านพี่ท่านเป็นอะไรไหมอ่ะ
นี่ม้าตัวนี้มันเลอะเลือนหมดแล้วนะทุกคนลงม้ามา
มันน่าจะลื่นหรือเปล่าท่านพี่ไอ้กล่องนี่มันขวางทางจริงๆเลย
ทุกคนนี่คือจุดนัดพบของเรานะท่านเปิดแผนที่มาแล้วทำมือเป็นรูปตัวแซดไว้ซะมาร์คแผนที่อย่าดึงพวกหน่วยงานมาแถวนี้ล่อมันถ้าคิดว่าถูกสะกดรอยตามนะ
ก่อน โอเค
ทุกคนได้ยินหรือเปล่าฮาวิได้ยินหรือเปล่า
แต่ฉันได้ยิน
อืม มีใครไม่ได้
แล้วแผนต่อไปล่ะ เราจะไปยังไงต่อท่านพี่ถ้าเรามาถึงจุดตรงนี้
จับมันมาที่นี่นะเราจะมาที่นี่นะ
โอ้ลึกลับจัด
เราจะเอามันมาที่นี่มัมโมโลข้ารบกวนท่านด้วยนะ
เอ้
ท่านมา
อเล็กอเล็กแกจับถ้าแกจับไม่สำเร็จเดี๋ยวฉันต่อแถวสองนะ
ระวังตกเจ้าเอาเรือมาไว้ตรงนี้เผื่อได้หนีนะเผื่อแผนสำรองของเราเผื่อได้หนีนะ
โอ้
ท่านได้ยินหรือเปล่านะ
เรือเหรอ
ใช่แล้วนะ
แต่ตอนนี้ฉันว่างานมันน่าจะเริ่มเลยแหละ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะ มีอาหารมีอะไรพร้อมหรือเปล่าเดวิด
ข้ามีเบียร์อยู่แล้วท่านพอที่จะเสิร์ฟอยู่
อาหารของเจ้ามีหรือเปล่า
แต่ข้ายังไม่มีเบียร์นะข้าต้องไปซื้อเบียร์นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวข้าให้เบียร์ แบ่งก็ได้นะให้ไปแบ่งกับ มาโมโลนะ
เลขเลย
แล้วงามอยู่ที่ไหนล่ะท่านอเล็ก
เดี๋ยวตาม
80นะท่าน
มาโมโลไปนะ เดวิดสลักอะไรนะ
1142นะท่านพี่
เสร็จแล้วตามฉันมา
นี่ม้าผมม้าสีหมอก
เอาอาหารไปด้วยติดตัวไว้กิน ขอให้โชคดีสหายทุกคนฟังคำข้าไว้นะหลังสิ้นสุดพุ
โอ้
จบลงนะ
ไปมา
ขอให้ทุกคนโชคดีข้าจะแอบไปด้านหลังเองนะ
ไอ เอเทนอฟตามมา
หลังจากพูดที่สุดลงเราจะต้องรวบตัวในอำเภอให้ได้นี่คือภารกิจของเราตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่งานกันแต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
โอ้เสียงอะไรน่ะ
นั่นสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไร
ตอนนั้นผมคิดได้อย่างเดียวว่าสงสัยงานนี้จะไม่ปลอดภัยแล้วครับเพราะว่ามีเสียงปืนดังขึ้นเลือจะเป็นการเฉลิมฉลองอะไรหรือเปล่าซึ่งก็ไม่มีใครรู้ครับแต่ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือต้องไปตามหาตัวนายอำเภอยองยอง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ นี่แค่ม้าชนกันครับมีการ์ดออกมาถือปืนเลยฮะคิดว่ามีเรื่องอะไรกันผมว่างานนี้น่าจะยากแล้ว
เจ้าเล็งปืนใส่
ทุกคนระวังด้วยนะในงานน่ะมีการยิงกันเกิดขึ้นน่ะ
อะไรนะท่าน
โอ้สหายระวังด้วยนะเมื่อกี้มีโจรขึ้นมายิงพวกข้าน่ะ นายอำเภอเรียบร้อยไปแล้วน่ะ
นายอำเภออยู่ตรงไหนน่ะ
อยู่ชั้นสอง
ระวังกันด้วยนะมันใส่หน้ากากแดงน่ะ
เฮ้ยโห
เมื่อกี้สหายข้าโดนไปแล้วน่ะคนนึงอ่ะ
ดูจากภายในงานแล้วตอนนี้น่าจะวุ่นวายพอสมควรครับเราไม่รู้ว่ามีแก๊งอื่นขัดผลประโยชน์กับนายอำเภอหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมต้องเนียนเป็นเด็กเสิร์ฟก่อน มาโบโล กี้เขาว่าอะไรนะ ท่านมาโบโล ท่านได้ยินเหมือนที่ข้า ได้ยินไหม
เขาบอกว่ามีโจรด้วย
แล้วเราต้องทำยังไงกันต่อตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่านายอำเภออยู่ไหนครับเริ่มออกสำรวจทีละห้องดูว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้าง เฮ้ยทำไมถือจานอย่างนั้นน่ะมันไม่หกกว่าน้ำอ่ะ
ฉันว่าไม่น่าจะอยู่ตรงนี้น่าจะอยู่ข้างล่างข้างหลัง
ในระหว่างที่เรากำลังหานายอำเภอเนี่ยผมก็ต้องเสิร์ฟน้ำนะครับเพื่อความเนียน รับเครื่องดื่มไม้สุดสวย
ได้ค่ะ
จะเอาเป็นเบียร์หรือจะเอาเป็นเหล้าดีล่ะ
เป็นอะไรก็ได้นะท่านลองเอาให้ข้าชิมได้เลย
ผมไม่รู้จะส่งอะไรให้ดีครับมีเบียร์กับเหล้าในตัวก็เลยคิดว่าคุณผู้หญิงก็ต้องกินอะไรเบาๆไปก่อนครับก็เลยเอาเบียร์ให้ไป1ขวดพอผมให้ไปปุ๊บคุณผู้หญิงก็ไม่รอช้าเลยครับกระดกไป1อึกบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบซึ่งคุณผู้หญิงเขาจะคิดว่าเป็นของฟรีหรือเปล่าแต่ผมบอกไปว่า30เหรียญ โอ้ ขอบใจมากเฮ้นายอำเภอไปไหนนาะ
ใหม่หรือเปล่าอ่ะ
ถ้าว่าลองสอบถามดูไหม
เจอแล้ว
จนถึงตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นวี่แววในอำเภอเลยครับจนผมเดินลงมาข้างล่างเนี่ยก็เหมือนจะเห็นใครสักคนหนึ่งใส่ชุดขาวยืนกับผู้หญิงแล้วก็มีบริการดอยู่ด้วยซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นนายอำเภอคนไหนนะท่านมาโบโร
เห็นสีขาวข้างหน้าไหมกับผู้หญิงสี เห็นไหม
เห็นละ ผมต้องเข้าไปตีเนียนก่อนครับเพื่อจะได้เกิดความสนิทสนมซื้อความเชื่อใจและถ้านายอำเภอตายใจเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าโดนผมรวบแน่นอนแต่เราจะเริ่มแผนการหลังจากที่เราได้ยินเสียงพลุ เอาเครื่องดื่มเย็นๆไหม ท่านนายอำเภอ
นั่นนายอำเภอยองยองใช่ไหม
นายอำเภอยองยองเขาอยู่ที่ไหนน่ะ
ทำไมข้าไม่เห็นตัวท่านน้องแต่ข้าได้ยินเสียงเขา
อาจจะแม่มดหรือเปล่าไม่มีใครได้ยิน
โอ้ ข้าได้ยินแต่เสียงนะไม่เห็นตัวเลย
ข้ายืนอยู่ข้างๆท่านเลยนะ
ข้าเห็นแต่เด็กเสิร์ฟนะ
นั่นแหละข้าเองเห็นข้าหรือเปล่าข้าเด็กเสิร์ฟ
โอ้ท่านยองกำลังเจ็บอยู่นะ
อ๋อ รับเครื่องดื่มเย็นๆกระหายดับร้อนไหมอาจจะทำให้แผลของท่านเบาบางลงนะเป็นยาน้ำสมุนไพร สนใจไหมล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะขอบใจท่านมากนะตอนนี้ท่านยองกำลังเจ็บอยู่
โอเค ท่านยองกำลังเจ็บอยู่
ฉันไม่ได้ยินเสียงเขา
เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงล่ะเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการน้ำนะ บอกว่าท่านนายอำเภอกำลังเจ็บอยู่แล้วจะทำไงต่อดีท่านมาโบโรข้าได้ยินนะท่านได้ยินเสียงข้าหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ยิน ฉันได้ยิน
ข้าได้ยินเสียงนะแต่ข้าไม่เห็นใครเลย
ฉันว่าตรงนี้คนมันเยอะเกิน
แล้วใครที่พูดอยู่ข้างหลังข้าเนี่ย
ใช่แล้วนะข้าเห็นเรายืนอยู่สามคนนะ
ฉันไม่เห็นนะ
เอาน้ำให้ท่าน
โอ้
คอแห้งไหม
ดีเลยจะมีอะไรที่มัน มึนๆหน่อยไหมนะ
ได้เลยนะถ้าอยากมึนๆนะข้ามีอยู่
โอ้เยี่ยมเลย
ท่านกระเป๋าอะไรนะสลักอะไร
กระเป๋าค่า46นะท่าน
46ใช่ไหม
โอ้ขอบคุณมาก
25 เหรียญนะท่านบอกเลยว่า คืนนี้อยู่ยาวๆจ้ะ
เจ้าสลักกระเป๋าเท่าไหร่นะ
สลักค่า142เอ๊ะนั่นคุณหมอหรือเปล่านะ
เออ
คุ้นๆนะ
เอามาอีกขวดหนึ่งเลยน่ะ
โอ้จัดไปเลย
ค่าให้ไป50 เหรียญแล้วนะ
ขายดีจัด
สหายข้าด้วยนะ โอ้ขอบคุณมากเลย
ไปขอให้สนุกคืนเครงคืนนี้
ยินดียินดี
ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ครับเพราะยังไม่มีสัญญาณพลุผมก็เลยต้องเดินเที่ยวเตะหาน้ำขายไปเรื่อยเป็นผู้ชายขายน้ำและตอนนี้น้ำผมกำลังจะหมดตัวแล้ว
สิ้นสุดเสียงพลุท่านก็ง้างได้เลยนะกระจายไปแต่ละมุมอย่าไปกองกัน
ผมรอเสียงพลุดังแล้วก็เฝ้าสังเกตการอยู่ ไม่แน่ใจว่ามีใครได้ยินเราหรือเปล่าเฮ้ย
เก็บขาเครื่องดื่มก่อนผู้มาแล้ว
มาแล้ว อุ้ย
เดี๋ยวฉันจะจัดการตัวผู้หญิงก่อนนะผู้หญิงสีดำ
โอเค
แกคุ้มกันฉันนะ
ผมจำคำที่ท่านพี่บอกได้ครับก็เลยไปแอบซุ่มอยู่ในพุ่มรอดูสถานการณ์ว่าพลุจะดับลงตอนไหน
ไปดู
โอ้สวยจัด เฮ้ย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  หมดยังเนี่ย
สวัสดีท่านอาจารย์
หลายก๊อกเหลือเกิน เฮ้ยรอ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก้นกระเทียมก้นตูด ก้นหม้อจะสุดแล้ว
เสียงดังเป็นบ้าเลยน่ะ
เสียงโคตรดังเลย
ท่านเมาหรือยัง
โอ้โหโอ้ยว่าไม่ใช่พลุแล้วอันนี้ก่อการร้าย ถ้าว่าไม่ใช่เสียงพลุแล้วแหละท่านสหายถ้าว่าก่อการร้ายแล้วแบบนี้
ฉันว่ามันลากยาวเกินไปไม่รู้พูดกี่อันเลย
โอเคเตรียมตัว เฮ้ย กูก็นึกว่าดับแล้วแม่ง เหมือนจะดับแล้วนะแต่ก็ไม่ดับอะผมรอเสียงผู้ดับก็ไม่มีท่าทีว่าจะดับเลยครับไม่รู้ว่าผู้วัดไหนชนวนยาวจริงๆ
เดี๋ยวเป้าหมายฉันฆ่าสายตาเป้า
เนี่ยอยู่ข้างหลังเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เพื่อนเราให้สัญญาณปาระเบิดควันแล้วครับซึ่งผมตอนนั้นเนี่ยไม่เคยใช้ระเบิดเลยผมกดระเบิดแล้วมันไม่ติดและท่านพี่ก็ไม่ได้สอนใช้งานด้วยครับเพิ่งมาปาครั้งแรกผมยืนงงอยู่สักพักหนึ่งว่าทำไมระเบิดใช้งานไม่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยใช้งานระเบิดยังไงวะตอนนี้ผมว่าระเบิดไม่สำคัญแล้วผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อน
โอ้สวัสดีจะมีเครื่องดื่มหรือเปล่า
โอ้ จะเอาอะไรดีล่ะท่าน
มีอะไรที่มันแรงๆกว่าเบียร์หรือเปล่า
จัดให้เลยเดี๋ยวข้าจัดให้ไอ้เหี้ยนี่มาขายของกู
มาสัก5 ขวดเลยนะ
เรียกอะไรล่ะท่าน
ราคา46
โอ้46
แล้วทำไมวันนี้เจ้าใส่อะไรหรือ
ค่าส่งไปแล้วนะขวดละ25 เหรียญ
เป็น100 เหรียญพอดี
น้ำก็ต้องขายรวบในอำเภอก็ต้องทำโอ้โหแม่งมี2งานเลยครับตอนนี้ผมเหลือบไปเห็นระเบิดควัน พี่สหาย
แจ็คสัน
สหายมาโบโร สหายมานี่หน่อย
โอ้เจ้าเด็กเสิร์ฟหรือ
ว่าไง อยากได้อะไรล่ะ
มันมีอะไรดิมีอะไรบ้างนะ
จะเอาหมัดข้าไหมล่ะข้ามีหมัดอยู่เนี่ย
ข้ากับมีอ่ะจะลองแลกก็ได้นะ
โอ้โหใจเย็นๆเด้อ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีอ่ะ
เดี๋ยวข้าขอคุยกับ สายข้าแป๊บหนึ่งนะพอดี เครื่องดื่มข้ามันจะหมดแล้วเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ข้าเพิ่งเห็นว่าข้าใช้วัตถุระเบิดผิดอันนะ
แสดงว่าหมดแล้วใช่ไหม
ข้ายังมีอยู่ข้ายังมีอยู่ข้ายังมีอยู่
ไม่ได้ดิท่านดูข้างหน้าดิถ้าเราผีผามไปเราโดนกระทืบตายเนี่ย
เราต้องเสี่ยงแล้วล่ะครับว่าเราไม่มีทางเลือกแล้ว
ฉันว่าฉันไม่รอดฉันว่าอันเนี้ยเสี่ยงมากฉันโดนสอยนี่ก่อนแน่เลยไปไม่ถึงหรอก
แล้วจะเอายังไงดีล่ะแผนเรา
ฉันว่าเดี๋ยวดูเป้าหมายก่อนนะเดี๋ยวเราดูเป้าหมายก่อนรอให้เขาผีตัวแบบ ออกห่างจากผู้คนสักนิดหนึ่งอ่ะอันนี้เขายืนชิดกับผู้คนอื่นมากเกินไป
โอเคโอเค และผู้นี่เมื่อไหร่จะจบเนี่ย ที่แผนผิดไปหมดเลยครับเพราะว่าผู้มันไม่ดับสักทีเราก็เลยต้องหาทางใหม่ตอนนี้เราต้องวางแผนใหม่แล้วเพราะว่าผู้คนชุกชุมจนเกินไปตอนนี้ผมเฝ้ารอในอำเภอปลีกตัวออกมาตัวคนเดียวและหาจังหวะเพื่อที่จะลักพาตัว ว่าไงสหายมีแผนสำรองไหม
ฉันยังไม่กล้าลงมือเลยดูดิ
ท่านยอง
เราต้องตามไปแล้วเราคาดสายตาผมเผลอคุยกับสหายแป๊บเดียวท่านยองหายไปไหนไม่รู้ครับผมก็เลยวิ่งตามไป
<laughs>
โอ้โหไม่มีพิรุธเลยอะ เฮ้ยทำอะไรนะโอ้โห มันจะยิ่งมีพิรุธหรือเปล่านะเองไปทำอะไรใน ต้นดอกเข็มอะ
เออเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยโอ้โห
ของขวัญให้
ปึ๊บ เร็วเร็วเฮ้ยทำไมหมอกลงมายังอะ เฮ้ย สวยจังหวะนั้นเนี่ยผมรอ support เพื่อนเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นผมต้องคอยสกัดกั้นแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเป็นไปได้สวยครับไม่มีใครสนใจเราเลยสงสัยอาจจะคิดว่าแค่วัยรุ่นตีกัน
พวกท่านทวิตอ่ะเขาอยากจะให้พวกข้าไป
เฮ้ยจับมันวัดไว้วัดไว้
จังหวะนั้นเนี่ยผมเรียกม้าสีหมอกมาครับเพราะคิดว่าถึง timing ที่เราต้องอพยพกันแล้ว ขึ้นมาเร็ว เฮ้ยไอ้เหี้ยมาไอ้คุณ มึงไม่ติด
เมื่อกี้มีหมอก
ไอ้เอ้ย ถีบสายกูกระเด็นเลยแม่งเสียจังหวะแล้วครับม้าผมแม่งดีจังหวะนั้นผมหันหลังไปแป๊บเดียวหันกลับมาเพื่อนเรากับนายอำเภอหายไปแล้วเฮ้ย ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับเห็นเขาว่าถ้าคนเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการแม่มดนั่นก็หมายความว่าจะมองไม่เห็นตัวคนอื่นแม่งภาพแม่งไม่โหลดไปก่อนครับเจอกันที่นัดพบไม่ใช่ม้าคุณนี่แม่งชอบดีดคนนู้นคนนี้นะมึงต้อง คุยกันหลังไมค์ผมคิดว่าตอนนี้เพื่อนเราก็น่าจะเรียกมาแล้วกำลังจะอพยพแน่นอนผมก็เลยขี่ม้าไปที่จุดนัดพบเราต้องไปเจอกันที่จุดนัดพบตอนนี้นี่ลูกพี่ไม่ให้งานมาใหญ่ซะด้วยผมปักหมุดไปที่จุดนัดพบแล้วก็ขี่ม้าไปซึ่งดูจากสถานการณ์แล้วก็ไม่มีใครเห็นครับน่าจะปลอดโปร่งตรงนี้ป่าวะ เก็บม้าก่อนเก็บม้า เรานัดเจอกันที่นี่ ดูว่าสหายเรามาหรือยัง เฮ้ยยังไม่มีใครมาเลยเหรอ หรือว่าเรามาช้าไป ตอนนี้ในอำเภอเป็นยังไงบ้างไม่มีใครรู้เลยผมยืนรอที่นี่นานมากครับจนฤทธิ์น้ำเมาในงานเริ่มออกแล้วผมก็เริ่มมึนหัวตอนนี้ผมสติสตังเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว เพื่อนกูไปไหนวะ ว่าเพื่อนไม่เจอ รอเพื่อนอยู่ตรงนี้ เพื่อนไม่มาผมยืนอยู่ที่นี่แบบนานพอสมควรครับคิดอยู่2อย่างก็คือว่าเพื่อนออกเรือไปได้หรือเปล่าหรือเพื่อนยังไม่ถึงแต่ผมคิดว่าเพื่อนยังไม่ถึงฮะจนสักพักหนึ่งมีม้าขับมา
ให้ตายสิ
โอ้ท่านพี่ไปไหนมาเนี่ยกว่าจะมาถึงนะ
มายืนฉี่อะไรตรงนี้น่ะ
โอ้ข้าปวดฉี่นะ รอตั้งนานไม่มีใครมาเลยนี่ดื่มไปหลายกลมแล้วโอ้โห สติสตังค์ข้าไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
เจ้าเดวิด เมื่อกี้แม่มดลงน่ะเรามองไม่เห็นใครเลยน่ะคนมันเยอะเกินไปน่ะ
แล้วท่านมาโบโลล่ะข้าเห็นล่าสุดเขารวบนายอำเภอแล้วก็หายไปเลยข้าก็นึกว่าเขาออกตัวมาแล้ว ข้าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม เราต้องรอเขาก่อนน่ะ
อ๋อนานแค่ไหนล่ะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยข้าว่าท่านสองคน เข้าไปที่ทำงานของมันได้หรือเปล่านะ
ข้าจับตัวประกันมาแล้วนะไปล่าสุดท่านมาโบโล รวบและข้าก็ต่อยท้องในอำเภอแต่ข้าไม่รู้ว่าล่าสุดเนี่ยท่านมาโบโลพาไปไหนนะ
อืมข้าเห็นแล้วนะข้ากำลังจะบอกว่าไอ้หมอนั่นไม่ใช่นายอำเภอน่ะ เจ้าไปต่อยผิดคนกันแล้วน่ะ
มัดไว้
ท่านเมาหรือเปล่าท่านพี่อเล็กก็ถูกตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะ อ่าข้ารู้แล้วนะว่าจะให้พาไปที่ไหนน่ะ
หายแล้ว
เจ้าไปที่ทำงานมันน่ะแล้วท่านก็ทำเป็นเหมือนไปเสิร์ฟน่ะแล้วท่านเข้าไปถึงตัวมันแล้วท่านก็ จับมันมัดเชือกแล้วก็ลากมันลงมาเลยได้หรือเปล่า
มันอยู่ที่ไหนล่ะ
ที่มันเป็นที่ทำงานของพวกมันน่ะบ้านพักพวกมันน่ะ
โอ้
แอนโทนอสนำทางไปได้เลยน่ะ
อินเทอร์นอป
ได้ท่าน
แล้วใครจะจับพาตัวประกันมาล่ะข้าไม่ค่อยชำนาญการซะด้วยสิเกรงว่าข้าจะโดนรวบก่อนที่จะพามานะ
แล้วระบบป่ามันออกมาได้ยังไงล่ะท่านคนเยอะมากเลยนะ
อ่ามาโมโลรอยังรออยู่นะเขารอท่านอยู่ต้องการคนที่ไปเสริมน่ะ
โอเคได้เลย
ได้เลยนะ
รีบไปเลยอยู่ในบ้านนะ บ้านพักพวกมันน่ะ
ตอนนี้ผมงงหมดเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เราจับผิดตัวเหรอทีนี้ผมลองคิดดูดีๆแล้วตอนที่เราเจอในอำเภอเนี่ย
นั่นนายอำเภอยองยองใช่ไหม
นายอำเภอยองยองเขาอยู่ที่ไหนนะ
ทำไมข้าไม่เห็นตัวท่านน้องแต่ข้าได้ยินเสียงเขา
ช่วงที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่แม่มดลงพอดีก็ทำให้หลายคนมองไม่เห็นบทสนทนามันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าอีกฝั่งเป็นใคร ข้ายืนอยู่ข้างๆท่านเลยนะ
ข้าเห็นแต่เด็กเสิร์ฟน้ำ
นั่นแหละข้าเองเห็นข้าหรือเปล่าข้าเด็กเสิร์ฟ
โอ้ท่านยองกำลังเจ็บอยู่นะ
อ๋อ รับเครื่องดื่มเย็นๆกระหายดับร้อนไหมจะเห็นได้ว่ามีคนบอกว่าท่านยองเจ็บอยู่นะซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั่นคือท่านยองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผมก็ลืมนึกไปเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหตุยิงกันแล้วเขาบอกว่าท่านยองเจ็บอยู่คนเจ็บที่ไหนจะมายืนอยู่ข้างนอกตรงนี้ทีนี้ต้องกลับมาทำภารกิจกันต่อเราจะไปตามล่าหาในอำเภอตัวจริงอ้าวสรุปม้าใครกันแน่เนี่ย ไม่เป็นไร ใครขี่ก็ได้ ผมขับม้าไปที่งานอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เนี่ยเราต้องรอบคอบกว่าเดิมครับอาจจะต้องถามคนแถวนั้น นี่ไง
เมื่อกี้ฉันสมองไม่ค่อยดีอะเลยกระเด้งออก
แล้วล่าสุด
เราไปเสิร์ฟข้าง
เราจับตัวผิดเนี่ยโอ้
เป็นไรท่าน
ๆฉันมองไม่เห็นเมื่อกี้มันคนมันเยอะจัด
ใช่ใช่มันมองไม่เห็นนะ
ข้าก็เข้าใจผิดไปหมดแล้วอย่างนี้เราจะไงเอายังไงดีเนี่ย
เข้าตรงๆไม่ได้ปีนกำแพงเข้าดีกว่า
เราต้องทำเป็นสืบน้ำแล้วก็เข้าไปรวบตัวนี่เราจะไม่วางแผนกันหน่อยเหรอ
ไม่ต้องเอาเลย
ข้าจะทำเป็นเสิร์ฟน้ำแล้วบอกว่ามาเสิร์ฟผิดห้องโอเคไหมแล้วเจ้า ก็รวบเลย เสิร์ฟน้ำก่อนแต่ว่าเบียร์กูหมดแล้วตอนเนี้ย
อย่างเช่นรูปข้างหลังหรือเปล่า
ก่อนพอหนุ่ม
อย่างรูปนั้นนี่
หนีไปได้ไงน่ะพวกเจ้าเป็นใครน่ะ
จะสืบอะไรนะลูก้า
ฉันมาเสิร์ฟ
เอ อ
ฉันมาเสิร์ฟอาหาร
ข้าดูแป๊บหนึ่งนะพ่อ
เอาไหม
ข้าว่า
ท่านดูไม่ออกแล้วว่าข้าเป็นใครนะ
ตอน เหตุการณ์บ้านเมือง
ดูชุดก็รู้แล้วเนี่ยข้าเป็นเด็กเสิร์ฟนะ
เป็นสีแดง
อ๋อพวกเจ้ามาเสิร์ฟน้ำนายอำเภอเหรอ
ใช่แล้วล่ะในอำเภอเขาให้ข้าไปเสิร์ฟน้ำนะ
ข้าได้ว่าจ้างมานะ
มันแดงเกินกว่าจะเป็นแสงแดดนะท่าน
จะเอาสักขวดไหมล่ะ
น้ำอะไรนะท่าน
เป็นน้ำรสเก๊กฮวยนะ
ได้ใช่
เดี๋ยวข้าขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ชักชุด
เออรีบสักขวดสิพอดีของข้าหมดละ
เนี่ยข้ากำลังชิมอยู่ รสชาติดีนี่
อะไร
ท่านนายอำเภอน่าจะชอบนะพวกท่านเชิญขึ้นไปได้เลย
ขอบใจมากขอบใจมาก
จำข้าไม่ได้
<laughs> มาเสิร์ฟน้ำแต่ไม่มีน้ำนี่คนไหนวะในอำเภอ เฮ้ยนี่ไงไอ้ยองยองเนี่ย
โอ้สวัสดีท่านนายอำเภอ
รับเครื่องดื่มไหมฮะ
เดี๋ยวลูก้าเจ้าลอง มีอะไรบ้างนะเครื่องดื่ม
ตอนนี้ฉัน เหลือเบียร์บลันดี
ไม่เป็นไรดี
น้ำเปล่า
งั้นขอน้ำเปล่าละกันนะไหนลูก้าเจ้าหยิบ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่ามาหน่อยสิ
ท่านสลักอะไรน่ะ
ได้
นายอำเภอ
เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าก่อน
ถ้าสลัก223
โอ้แม่ง3คนเลยวะเพราะว่างานนี้ยากนะครับเพราะว่าในอำเภอเนี่ยดูท่าจะระวังเป็นพิเศษแถมมีบริการเต็มไปหมดเลยข้างล่างก็มีตำรวจอีกหรือที่เราเรียกกันว่า sheriff เนี่ยกระซิบก็กลัวไม่ได้ยินอีก
เจ้าลองชิมสิ ปกติดีหรือเปล่านะ
ข้าว่ารสชาติมันแปลกๆ
ข้ารวบไอ้คนมีหมวก
รสชาติแปลก
แปลกยังไง
อาจจะเป็น จากลำธารคนละที่กับที่เราเคยกิน เฮ้ยข้าได้ยินเสียงอะไรนะ
ๆมันออกมาจากเทือกเขาเลยนะ
เอาเลยไหมไอ้เหี้ยสัญญาณแม่งแต่ละคน
ได้ยินอะไรหรือเปล่านะลูก
ข้าได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ย โอ้โหเฮียต้องกระซิบก่อน ยังไง เอาวะ
เดี๋ยวพวกเจ้า3คนลงไปก่อนก็ได้นะ
สายลับ
เผื่อด้านล่างเขาต้องการ อาหาร
ลงไปเลยใช่ไหม
เก่งว่าข้าง
วางลง
เขาว่าเก็บเชือกน่าจะดีนะ
เฮ้ย ข้ากดผิดข้ากดผิดนะท่านข้ากดผิดนะ เฮีย
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วท่าน
เดี๋ยวฉันสู้
ชิบหายแล้วท่านแผนเราโป๊แตก
ท่านเจ้าหน้าที่
เอาเลยท่านเอาเลยไม่มีเวลามาตีดองแล้วเอาเลย
ลงไปซะ
ไอสัตว์ วางบาร์เทนเดอร์ดีเชี่ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโอ้โหนายอำเภอแม่ง อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยคอพับอีกแล้วครับผม mission fail นายอำเภอไหวตัวทันฮะและดูเหมือนว่าเพื่อนเราอีกสองคนก็น่าจะไม่รอดโดนนายอำเภอตบ โดนกระจอกไว้
ตายสิ
ไม่ใช่
ไม่อันนี้เราเหลือแต่
ข้าก็ว่าอยู่
บอกให้วางแผนก่อนเราจะได้เตรียมกันถูก
เจ้าหน้าที่ด้านล่าง
ท่านพี่ก็ให้แม่งวางแผนอะไรวะ โอ้โหเอ้ยมาลักพาตัวในอำเภอแล้วกูแม่ง โจรกระจอกคือดีเฮียเอ้ยทำภารกิจไม่เคยสำเร็จเลย เฮียกูไปที่ดีกว่าเวลาเนี้ยเฮียกูได้ติดคุกว่ะหลังจากที่ผมตื่นแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเจอกันต่อ EP หน้า